ครับไปดูพี่น้องเขาว่าปลานอกน้ำเนาะ เดี๋ยวจะไปดูสักหน่อยเขาโทรบอกเมื่อกี้เนาะว่าปลานอกน้ำ เดี๋ยวจะไปดูครับผมว่านอกคลองไหนเนาะ ไปครับ อ๋อลุงหมายแบบนี้ มามาไว้เถอะ
บอกมากันแล้ว
โอ้ไอ้อะไรเตือนมันเท่าไหร่นะ ตัวใหญ่ไหม ตรงไหนมีมันขึ้น ฮะ เราถ่ายถ่ายถ่ายยูทูบก่อนเด้อ ได้ไหมครับ ไปถามตัว โอ้ ตัวใหญ่ไหม ไม่ดูลูกพี่ขึ้นดูไม่สุดยอดเลย พี่น้อง เราขอถ่าย ยูทูบ หน่อยเด้อ ออก ยูทูบ หน่อยเนี่ย ครับครับ ฮะ ชาติชายพาลุย ครับผมเดี๋ยวลงวันนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึง อ๋อพี่น้อง มาเต็มคลองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ผมไม่ได้เอารถซาเล้งมาด้วยนะเนาะ อ๋อ เห็นไหมครับลูกพี่
เงียบเลยครับ
เงียบเลย
เงียบเลย
โอ้ร้อยแต่เช้านี่
เพราะว่าเช้า
โอ้ได้หลายตัวไหมครับ
ผมเพิ่งมาเนี่ย
นี่
ขึ้นมากี่
หลานโทรหลานมาตกเบ็ดมันโทรบอกว่า ปลานอกน้ำเหรอเขายิงกันเต็มเลยว่ะ
ปกติเข้ามาเต็มคลองเลย
นี่เขาไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เองมาหลาหัวเนาะฝั่งมันมีคนยิงไหม
ฟังมีเรื่อง
ไม่มีเลยเนี่ย
มีเลย
เราผมลงไปดูก่อนเลยครับทำ ยูทูบ นะถ่าย ยูทูบ ไปพี่น้องตามไปดูครับผม สุดยอดสุดยอด โอ้น้ำท่วม <laughs> ลงเครื่องเลย โอ้ ไม่ได้เลยโอ้ปืนเท่แล้ววะ อ๋อน้ำพี่น้องเลย โอ้คนจงจอกับหลายพี่น้องนู่น ผมจะขึ้นยิงไหวหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาเช้าคนอย่างหลายพี่น้องว่ะ เนาะ โอ้ ได้ป่ะยาย
ได้อยู่
ไหนเขายิงตรงไหนปลานอกน้ำเช้า เขาว่า
เขาอยู่ตรงนี้
เขาว่าเขาได้เต็มเลยว่างั้น
ได้แต่บอกได้ยี่สิบโล
เนี่ยตัวใหญ่ไหมครับ อืมมันละนอกคนแล้วเนี่ย
จักเด้อนี่
คนเริ่มไม่ค่อยมีเนาะเราไปดูกันดูทั้งหมดกัน ยกย้อนนี่ครับ อ๋อ
ยกอะไร
<laughs> โอ้ ตายไหมครับ
ตามสี่ตัว
สามสี่ตัว
ครับ
โอ้ดูตัวปลาหน้ากันนี่ เออ
ละลอยแหละ
มันละร้อยเนี่ย
ครับ
โอ้มันร้อยแต่เช้าเลยครับ
ครับ
โอ้
ส่งมันลอยยางขาดไปซื้อยางกลับมาละผาละลอยเนี่ย
เนี่ย
ครับ
เขาได้หลายป่ะเช้าเนี่ย
คนได้เขาก็ได้อยู่ครับคนยิ่งเลย
เนี่ย
ครับ
อืม
มันจะสองสามโลก็ได้อยู่หรอก
โอ้ มันพอได้ยิงอยู่วะนี่พอได้ยิงไหม
มาเพิ่งไปซื้อยางมึงมาเด็กตัวเดียวนี่
เนี่ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันกัน
ครับยางมันขาด
ครับครับ เนี่ย
ครับ
อ่า
เรื่องมันก็ว่าครับ
ครับครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูเนาะว่า แต่ว่าเขาได้หลายเมื่อเช้าเนี่ยบางอันปลามันเริ่มลงแล้วครับ โอ้มาไม่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เอ้ย ไม่เป็นไรพี่น้องนะ มันก็คงจะมีให้เหลือได้ยิงแหละผมว่าอ่ะ ดูตัวไหนที่มันเข้ามาเฟียฝั่งเนาะ ปลามัน มัวน้ำครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวยายบอกเขาได้คนละยี่สิบโลหรือป๊อด ได้หลายเนี่ย ถ้ามาทันไม่เช้าโอ้ได้ชม ภาพบรรยากาศแบบ เขาบอกเต็มคลองในคนเนาะ